มะม่วงทำไมไม่ไปนอนวะ
นั่นมันง่วง
โอเค
โอ้โห
โอ้ย
ดูดิเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องป๋าเอลหัวหมุนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันเนี่ย
เกมตลาดนัดดำเนินสะดวกอะไรเนี่ย
ตลาดน้ำ
อ๋อตลาดน้ำตลาดน้
โอเค เนี่ยเราวันเนี้ยเราจะมาซื้อฟีเจอร์กัน ก็จะแบบ เหมือนเป็นเทคนิคอะ คือซื้อฟีเจอร์เสร็จแล้วก็เพิ่ม bet ซื้อฟีเจอร์เพิ่ม bet
ำซื้อฟิวเจอร์เหรอ ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตวะ
ฟีเจอร์ โอเค เรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มที่ bet 20 บาทก่อนแล้วกัน
อ่า
1,500 วันนี้พกทุนมาเกือบ 6,000 นะครับ ก็ไป
ไปแบบเร็วๆเลย
เราจะมาดูกันว่า เทคนิคนี้มันเฟี้ยวฟ้าวเปล่า
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอ่ะ
มันจะแตกหรือเปล่า
โอ้ยสวยช็อตนี้ แหมไม่ต่อแต่ได้อยู่
อะไรนะช็อตแรกก็เฟี้ยวเลยนะ มาต่อ
ถือว่าเป็นการ
โอเคไว้มาอีก
ถือว่าเป็นการเปิดที่ดี ปึ๊บ ต่อดิ
คิวนะลงมานะ
อืม
ไม่ต่อเลย
คูณแปด
อีก5 ทีเอาหน่อยครับ
นิ่งเลยอ่ะโอ้โห เกลือว่ะ
เฮ้ยยังได้อยู่แหม
เออ
โอเคขอค่าฟีเจอร์คืนก่อน
ค่าฟีเจอร์ตั้ง1,500เลยนะ
มากดฟีเจอร์โดยเฉพาะ
1,500สุดยอดเลย1,500
ได้มา674โอเคไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเราเพิ่ม bet ซื้อฟีเจอร์ ต่อไป24 บาทนะครับ เพิ่มทีละขั้นนะครับ 1,800
ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ป๋าเอลหัวหมุนนะป๋าเอลหัวหมุนนะ
โอเค โอ้ย
สวย
โอ้ยไว้สองครั้ง
ได้โอ้โหไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอันหลังอ่ะ
สั่น มาวัน
คูณสี่
โอเค
ไปต่อ ไม่ไป
3โอ้มาอีกไหมมาอีกไหม
เออ เบาๆอ่ะ
เนี่ยกรอบทองเยอะมากเลยนะแต่ไม่แตก
อืม อันนี้เท่าไหร่แล้วนะ ฟีเจอร์นี้เท่าไหร่วะ
อันนี้ฟีเจอร์ 1,800
ดูไว้นะทุกคน ดูไว้นะ
โอเค ต่อไปเพิ่ม bet กดผิดนะครับเพิ่ม bet
มันเป็นต่อเลยตามสูตรตามสูตร
ซื้อฟีเจอร์นะครับ
ตามสูตร
สุดเตี๋ยวนะ
เฮ้ย ไม่เอานะ เทพบุตรขุดทองวะเนี่ย
ฝาเหลืองอะ โอเคสวยครับ
ประกาศ
โอเคครับวายอีกทีหนึ่ง
โอ้โห ขนาดมีวายยังสั่น
โห
อุ้ย
เอาว่า
มาดิ
มาไหม
มาดิ
โอ้ย
อุ้ยมาต่อดิ
โอ้ยวายสองโห เนี่ยครับผมบอกแล้ว
โอ้ชุดใหญ่ ชุดใหญ่
โหชุดใหญ่
ชุดใหญ่ชุดใหญ
ทาง่โล่งๆโหไม่น่าสั่นนะเสียดายอีกอันหนึ่ง
เออที่ตั้งกว้าง 2,500 คูณ8นะ
โอ้
ไป
โอเควาย
ต่อดิ
โอเคโห
รออะไรโอ้ยเต็มจอ
ได้อีก
ขอเต็มเต็มจอ
โอ้ ย เอาวะ
มาดิ
โอ้ไม่น่าสั่น โอ้ยนี่ 6,800 แล้วนะ อุ้ยเราเอามา <laughs> เกือบ 6,000 นี่กำไรแล้วนะทีเดียวช็อตเดียวเลย
เราเอามาเกือบ6,000เหรอ
เออใช่ไหม
อ่าฮะ
5,800
ถ้าไม่เกลือรอบแรกๆก็ โอ้โหบาน กำไรบานแล้ว
อืม
สูตรนี้ใช้ได้อยู่นะ
อืมแต่ต้องอดทนหน่อยนะครับ
ก็อาจจะต้องพกทุนมาเยอะด้วย
อืม สั่น
โอ้ย
โอเคกำไรแล้วนะ
กำไรแล้ว
ทีเด็ดเลยบอกให้เทคนิคนี้
5,900ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย7,300
ไปต่อ
7,300แล้ว ฟีเจอร์นี้เท่าไหร่2,400โอ้ย เอากำไรมาเล่น
ไล่ bet นะครับแล้วไล่ซื้อฟีเจอร์
ใช่เลย
อันนี้เทคนิคส่วนตัวผมนะครับ
มึงขี้โม้อีกแก เนี่ย
ไม่คีโมเนี่ยดูดิแตกให้เห็นเลยเห็นไหมเนี่ยแตกให้เห็นเลยดูดิ
ดูแล้วกันว่ามันขี้โม้เปล่า คูณหก
แตกให้เห็นเลย
ไป
มา
ไปดิ
โอเค
มันคือตัวอะไรวะ แม่ง กลับหัวนี่คือสอบบริสีนะ
ตัวเอ
ก็ถ้ากลับหัวนี่คือเป็นสอบบริสีนะ
เออ เออ ก็สรรหาทำนะ
พูดไปเรื่อยอ่ะ มัน ก็กำไรอยู่ดีเนาะ
อืม โอเคได้อยู่ได้อยู่
เออ
โอเคครับ
800แล้ว ได้ ทุนฟีเจอร์
คืน
อืม
โอเค ก็เท่าทุนเนาะ
อืม
ได้ทุนฟีเจอร์คืน
อืม
ก็ต่อ
อืม เรา
2,700 นะฟีเจอร์
เรามาทำให้ดูอ่ะมาทำให้ดูว่าเทคนิคนี้มันใช้ได้จริงอุ้ยมี scatter 5ตัวนะเมื่อกี้14หมุน14หมุนฟรี14ทีไปดิ
โหห้าตัว โหเอาว่ะ กรอบทองขอแบบเน้นๆหน่อย
นี่นะทุกคนดูไว้นะ
โอ้
สูตรนี้มันใช้ได้จริงไปลองทำกันดู
โห ดูดิ มาอีกแล้ว
เงิน แตกง่ายด้วย เล่นมาหลายรอบแล้ว
แตกใส่หน้าเหรอ
หน้ามึงอะ
โอเค
เบาเกินอ่ะ
โอ้ย
เบาเกิน
โอ้ยทีสุดท้าย
บึ๊บ โอ้โห
ไม่ปรึบ
ไม่พรึบเลยอ่ะไม่พรึบเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ก็ถือว่านี้อยู่ก็ไปต่อ
ไปต่อเรื่อยๆอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ขาดทุน
กดให้หมดดากไปเลย
ไปให้สุดอ่ะ
อยู่ที่ศูนย์อ่ะ
ไม่เอาดีครับ
สูตรป๋าเอลหัวหมุนอ่ะ
เนี่ยเราต้องอดทนนะครับ
มารัวๆมารัวๆโอ้ย
เนี่ยเราต้องอดทนนะครับ
ไปดี โอ้700แล้ว
โอ้โหโอเค
ปิดเจอรอบนี้เท่าไหร่นะ3,000ป่ะเมื่อกี้
จำไม่ได้ละ
โอ้โห กดอย่างเดียว ไม่คิดอะไรทั้งสิ้น
กดอย่างเดียว
โอ้ย อันนี้แพงอันนี้แพง ของแพง
มะม่วงเหรอ
อืม มะม่วง มะม่วงทำไมไม่ไปนอนวะ
นั่นมันง่วง
โอเค
โอ้โห
โอ้ย
ดูดิเนี่ย โอ้ย
7,300
พอเลย <laughs> จบนี่พอเลยเห็นไหมครับเนี่ยคือแบบเราต้องอดทนคือ
สูตรนี้ใช้ได้
โอ้ โห
อิ่มอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว หนีดีกว่า
ผลให้ผลไม้เยอะขนาดนี้อิ่มพอดี
หนีดีกว่าโอ้
โอ้วายเสียดายวายเมื่อกี้
จะให้เราอีกไหมเนี่ย โอ้ย มันให้ไม่ให้แล้ว
โอเค
โอเคก็
รอบนี้10,000อ่ะ
ดูดิ มันแตกแล้วว่าก็พอแล้ว ก็ไปพักผ่อนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ช่องป๋าเอลหัวหมุนก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ จะมีคลิปอะไรดีๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเอาไว้นะฮะเผื่อมีเทคนิคดีๆหรือคลิปดีๆก็ มาดูกันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ